กับ ผมอีกครั้ง map Standard Deep Credit YouTube กาโซกาโซกาโซนะครับ ก็เราจะมาเริ่มกับ อุ้ย map กาโซ อุ๊ย เอาใหม่ครับ นี่ฮะ แล้วก็ map กาโซกาโซกาโซ เอาใหม่ครับ Storyline Your own vacation แล้วก็ลงอีกครั้งครับ ครั้งนี้ผ่าน เย้ Welcome to Standard Deep แล้วก็อาบูดาบี Want you to play ก็ไปตรงนี้กันนะ ว่ามันคืออะไรกัน ก็ไปเลย ก็มาถึงแล้วครับ โอ้โห นี่มัน ผมนี่เอาเลยนะครับ อีกเจ็ดอัน เขาสร้างบ้านให้เรามาก ใจดี เฮ้ย นั่นมัน ผมก็จะไปดูป่ะ เขาบอกว่า End of map no entry งั้นผมลองไปกันนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเป็นแบบนี้นี่เอง End of map มีอะไรอีกบ้าง เนี่ยมัน จุดๆ เจอของเยอะมากครับ จุดๆ จุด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  แล้วก็มาสำรวจเกาะนี้นะครับ จุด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  แล้วก็มาต่อนะครับ เกาะนี้ แล้วก็สำรวจ map เสร็จแล้วนะครับ ก็การสำรวจ map standard Deep ก็จบลงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ